สวัสดีครับ มามาลูกมา มากินข้าวเร็วลูก วิ่งไปไหนมามามา เออ มามามา มากินอาหารมากินอาหารเร็ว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  เอา หยิบผิด กับข้าวเราดีกว่า มาลูกมา เข้ามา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  เข้ามาเข้ามา มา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  เร็ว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 มา มากินอาหารมามา โอ้นี่เผ็ดปะเนี่ย มาลูกมาเดี๋ยวเก็บขยะก่อน มามามากินกันเร็ว วิ่งหนีพ่อทำไมมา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  อร่อยอร่อย หมาจรจัด กิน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  กินเลยไม่ต้องกลัวกินเลย ตามสบายเลยจ้าไม่ต้องกลัวจ้ากินเลยจ้า มีเศษอาหารมีอะไรก็เผื่อแผ่ก็ดีนะ เพราะเขาก็หากินเองไม่ได้นะครับเราก็ต้อง มีก็ให้ก็กินสักนิดนึงหน่อยดีกว่าเราไปทิ้งไปนะ นี่ผมก็เก็บไว้ ประมาณ 2-3 วันอาหารที่เรากินเหลือ ที่มันไม่นี่เท่าไหร่ก็ไม่สุนัขลูกสุนัขกิน กินเลยจ้า ระแวงระแวงตัวเมียระแวง เอาเอา เอา มากินมาเข้ามา แดดเนาะ ทั้งอย่างทั้งอยากกินมา เข้ามาอีกนี่ เอามาลูกมา ไม่กลัวไม่กลัว เอาเอาเอา เอาเอาเลยเนี่ยเอากิน เดี๋ยววันหลังซื้อไก่ไม่กินเร็วๆเข้ามา เดี๋ยววันหลังซื้อไก่ไม่กิน เอา กลัวอะไรฮะ เดี๋ยววันหลังซื้อโครงไก่ไม่กินนั่นน่ะ ขี้กลัวเนาะ